สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับเช้านี้ก็จะพามาเดินชมสวนค่ะ นี่คือถั่วพลูนะคะที่แม่ชีท่านปลูกไว้นะคะ ถั่วพลูกำลังโตค่ะ แล้วก็มีฝักเล็กๆที่กำลังโตตามๆกันมาอีกก็เยอะนะคะ ก็ บรรยากาศยามเช้าๆได้ยินเสียงนกเสียงกา บวบก็กำลังโตนะคะ
มันลูกเปล่า
แม่ชีทำสวนนะคะตอนเช้าๆ นี่คือบริเวณป่าหลังวัด อันนี้ต้นอะไรเนาะน่าจะเป็น ต้นฟักแฟงหรือเปล่า ยังไม่ออกดอกเลย น่าจะใช่ อยู่ในป่านี้มีต้นโสมไทยเยอะเลยนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆก็ จะพามาขุดโสมไทยไปทำปรมัตถ์นะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายต้องถวายน้ำปานะแล้วก็ น้ำปรมัตถ์ด้วย ขออภัยค่ะ ต้องถวายปรมัตถ์แล้วก็น้ำปานะ นี่บวบ อยู่ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ อาหารการกินถ้าเป็นพวกผักก็พอมีนะคะ ก็ เยอะอยู่ ส่วนมากที่ได้ซื้อไว้ทำกับข้าวก็จะเป็นพวก ปลาพวกหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ที่เราไม่สามารถทำเองได้ แต่อันไหนที่ทางวัดสามารถปลูกหรือว่าทำเองได้ ก็จะลงมือทำทันทีนะคะ บริเวณวัดนี้ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ มีพื้นที่ประมาณหลายไร่อยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่เคยถามพระอาจารย์นะคะว่าบริเวณนี้มีพื้นที่กี่ไร่ แต่ว่าก็ ใหญ่แล้วก็กว้างอยู่พอสมควรนะคะ วันนี้ตื่นมาทำอาหารเข้าครัวนะคะ ประมาณตีสี่ ตอนนี้ก็ทำอาหารเสร็จแล้วก็รอถวาย รอไปฉันข้าวนะคะ ช่วงระหว่างที่รอฉันข้าว ระหว่างที่รอแม่ชีทุกท่าน เอ่อเตรียมตัวเพื่อที่จะไปฉันข้าวก็พามาเดินเลาะเล่นๆในบริเวณหลังวัดก่อน เนี่ยค่ะ ต้นสมนะคะบริเวณที่เราจะเข้าไปขุด ก็จะอยู่ในป่านี้นะคะ ต้นโสมไทยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บางคนคิดว่าเป็นวัชพืชจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ นี่คือของดีนะคะ มีประโยชน์ด้วย อยู่ในป่ากำลังงาม ฝั่งโน้นยิ่งเยอะนะคะ นี่ก็จะเป็นฟักทอง อันนี้เป็น กุฏิแม่ชีนะคะ อันนี้เป็นผักที่แม่ชีปลูกไว้ แต่ยังไม่โตนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะปลูก นี่เป็นต้นมะเขือ ต้นมะเขือกำลังจะโต อันนั้นเป็นแปลงผักกำลังเพาะไว้ วันนี้ก็จะลงแปลงปลูก ฝั่งโน้นปลูกข้าวโพดไว้ จะเป็นฟักทองที่ ชอบมาเก็บกันนี่ก็อยู่ตรงนี้ นี่ก็กำลังโต ถ้าเข้าไปหาดีๆในป่าก็จะมีอยู่หลายลูกอยู่นะ นี่ นี่ปลูกแตงไว้กำลังเกิด นี่ เกิด ก็ ปลูกไว้หลายขุมอยู่เหมือนกัน ต้นพริกนะคะ อยู่ตามโคนต้นไม้ เวลาเราล้างถ้วยล้างชามเราสาด พวกเศษอาหารมาบางทีก็มีต้นพริกเกิดอยู่แถวนี้ ส่วนอันนี้เพิ่งปลูกเมื่อวาน ต้นเพกา แถวนี้เรียกว่าต้นลิ้นฟ้า นี่มะม่วงหาวมะนาวโห่ นี่ก็มะม่วงหาวมะนาวโห่เพิ่งจะปลูกเมื่อวานหลวงตาขุดมาให้ ต้นมะกรูดนี่ก็ปลูกเมื่อวานนะคะ อันนี้ก็มีลูกเคยเก็บไปแล้วเป็นต้นฟักแฟง เกิดอยู่ในป่า เนี่ยค่ะ โสมไทยเยอะมาก